มาปลุกมาปลุกนางเอก
นะ ก็ยังเนาะ
ละ
ว่าท่านเตือนหันนะ พูด
ปุ้ยสุดคือสวยแท้วะ ละ ละพาไปร้านค้าดูนี่ โอ้ เอ้า <laughs> อิหยังเกาะ พาไปร้านค้าดู เร็วๆ อุ้ยใส่สูงในงามพร้อมบัดนี้ อีเหลินไปไสแล้วอีเหลินไปตึกปลาบ่ อีเหลินไปเก็บผักอีกแล้วบ่นี่ แม่นบ่ อีเหลินไปเก็บผักร้านตื้ออีกแล้ว ฮะ กินแล้วบ่บักม่วงน่ะกินแล้วบ่บักม่วงน่ะมันสิบูดเด้มันสิเน่าเด้ ฮะ ละไปลูก พาไปร้านค้าดู พาไปเบิ่งเงินคะแนนดูเขาสินับคะแนนจั่งใดมื้อนี้ มื้อนี้เราไปกวนอยู่วัดมื้อนี้ ให้เป็นคะแนนพรรค ก้าวไกล โอเคบ่นี่
ว่าได้ที่ต้มแม่
มึงว่าเล่นขี้ตมเอ้ากูลืมข้าวกูเครียดให้มึงอยู่มึงด่ากูมื้อวานนี่นะ ลืมข้าวเครียดต่อบัดนี้ลืมลืมบ่ไปดอก เครียดต่อได้บ่นี่ บ่ได้ซั่นบ่ เครียดต่อแหน่มึงด่าขอโทษแล้วบ่ ขอโทษแล้วบ่ ลุกขึ้นมาขอโทษ สิไปนำอยู่บ่ สิไปวัดเดะนี่ เซาเซาเซาเครียดอยู่ซั้นน่ะ ไปหามันล่ะ สิเป็นหัวคะแนนพรรคก้าวไกลปะละลุก